วันนี้นะคะมาพบกับในรายการพลอยคนสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพลอยมีพัสดุนะคะ ไม่ได้แพ็คเองนะคะ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แพ็คเองจริงๆด้วยนะคะ นี่เป็นพัสดุมาจริงๆนะคะ จาก ทางบ้านนะคะ เป็นพี่ๆนะคะ หรือว่าเป็นน้องเรานะคะที่อยู่ แต่ว่าเป็นปอเดียวกับเรานะ เอามาให้นะคะ ไม่ได้แพ็คเองเลยนะ ค่ะมาจาก แป๊บนึงนะคะ เราก็ได้อ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่ากล้องไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งกล้องแบบใหญ่อลังการอะไรนะคะ แต่ นี่มาจาก FC นะคะ มาจากพี่ป๊อปปี้นะคะ อยู่ประมาณม.6 แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวพลอยจะมาแกะดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้างในเมื่อกี้นะคะพลอยได้ส่องดูนะคะ มีโฟมใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะไม่เอาออกมานะ ตอนแรกก็มีกำไล กำไลน่ารักจริงๆเลย ขอบคุณพี่ป๊อปปี้นะคะ มีกล่องอะไรเนี่ย กล่องสลามเหรอ ฮะ ตอนนี้นะคะเราก็พูดแบบ อุ๊ย อะไรอะ ลองมาจิ้มดูก่อนได้ไหมอะ ก็จิ้มฟินนะคะ เล่นสนุกนะคะ ขอขอบคุณจากป๊อปปี้นะคะ ไม่ได้แพ็คเองใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีไดโนเสาร์มาให้ด้วย เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลยอะ ดูสิ น่ารักมากเลย น่ารักมากๆ ว้าว เก็บใส่กล่องก่อนนะ ค่ะ โอเคค่ะ กล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะเอามาออกมาดู มีแผ่นรูปด้วย นี่ เป็นรูปของพี่ป๊อปปี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซูมให้ดูหน่อย ซูมให้หน่อย ซูมอีกสักนิดนึง ไม่ค่อยซูมสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะคนที่ถ่ายนี่แหละค่ะ คือพี่ป๊อปปี้ค่ะ แล้วคนนี้นะคะเป็นเพื่อนของพี่ป๊อปปี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลย ค่ะ อันต่อไปนะคะเป็นซองๆนะคะพลอยก็นึกว่าเป็นอะไรก็เป็นรูปอีกแล้วนะคะ มีรูปของพี่เรานะคะ พี่เขาเรียนที่เดียวกันกับพี่เรานะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู น่ารักมาก ซูมหน่อย ซูมหน่อย นะ คะ โอ๊ย นี่นะ